สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลาย ถ้าหากการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับจะไม่ให้เรียกว่าการ์ตูนดราก้อนบอลก็คงจะเรียกว่าการ์ตูนชาวไซย่านะครับเพราะว่าชาวไซย่าพี่แกนะครับโดดเด่นและมี airtime เยอะเหลือเกินนะครับในการ์ตูนเรื่องนี้วันนี้ก็เลยถึงคิวนะครับสำหรับสิบเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับชาวไซย่าจะมีเรื่องไหนกันบ้างนะครับคือบางเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนรู้แหละหรือบางเรื่องนะครับคุณไม่รู้นะครับลองมาวัดดูว่าคุณเป็นแฟนคลับดราก้อนบอลจริงๆหรือเปล่านะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับอย่าเพิ่งกดเลยดูคลิปนี้แล้วถูกใจค่อยกด Subscribe นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาเสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามุกห้าบาทสิบบาทแล้วก็เอาโอเคไปดูกันเลยเรามาเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับต้นกำเนิดของชาวไซย่าจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ดาวเบจิต้าสำหรับเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าจะมีตระกูลของเบจิต้าเป็นผู้ปกครองอยู่ซึ่งแน่นอนแหละว่าไอ้ตระกูลนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยบ้าเห่อสักเท่าไหร่นะครับในการที่จะเอาชื่อตัวเองเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของดวงดาวที่ชาวไซย่าอาศัยอยู่ต้องเป็นคนถือยศถืออย่างขนาดไหนวะเนี่ยเอาชื่อตระกูลตัวเองนะครับมาตั้งเป็นชื่อของดาวนะแต่ก็เป็นอันว่านะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ชาวไซย่าไม่ได้อาศัยอยู่ที่ดาวนี้นะครับก่อนหน้านี้ชาวไซย่าอาศัยอยู่ที่ดาวสารดะแต่เนื่องด้วยว่าดาวสารดะถูกภัยคุกคามมากมายบวกกับทั้งนะครับชาวไซย่าในตอนนั้นไม่ได้มีการทำการเกษตรที่ดีเพียงพอนะครับจึงทำให้ดาวที่เขาอาศัยอยู่แห้งแล้งมากๆเลยและแน่นอนแหละว่าผลการเกษตรก็ไม่มีการทำปศุสัตว์นะครับก็ไม่ได้ดีเพียงพอนะครับจึงทำให้ชาวดาวเริ่มอดอยากแล้วจึงทำการหาดาวดวงใหม่แน่นอนแหละว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปหาดาวนะครับที่แบบว่าว่างเปล่านะครับมันไปยึดดาวคนอื่นมาต่อนะครับก็มันเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้ต้องเข้าใจมันหน่อยแหละเนาะซึ่งดาวที่ชาวไซย่ายึดมาใหม่นะครับเดิมทีแล้วเป็นดาวพืชนะครับก็คือพืชผักผลไม้นั่นแหละแล้วก็ถูกเปลี่ยนชื่อนะฮะมาเป็นดาวเบจิต้านะครับอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้เลยเรามาต่อที่เรื่องที่สองชาวไซย่าไม่สามารถหายใจได้ในอวกาศน่าจะเป็นเรื่อง basic พื้นฐานเลยที่มนุษย์โลกนะฮะไม่สามารถหายใจได้ในอวกาศถ้าแบบไปตัวเปล่าๆเปลือยๆนะครับรับรองเลยแหละครับว่ากลายเป็นปุ๋ยนะครับในอวกาศอย่างแน่นอนซึ่งชาวไซย่าตอนแรกพวกเราก็คิดว่าก็คงจะมีสิทธิพิเศษละมั้งเมื่อเป็นชาวไซย่าแล้วก็คงจะมีความแข็งแกร่งในการที่จะสามารถหายใจในอวกาศได้แต่ชาวไซย่านะครับก็เหมือนมนุษย์โลกนั่นแหละไม่สามารถหายใจได้ในอวกาศซึ่งเหตุการณ์นะครับที่เขาเปิดเผยมาเลยนะครับก็เป็นในมังงะแบบในช่วงของภาคโมโรนะครับภาคโมโรเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับของดราก้อนบอลซูเปอร์มีการเปิดเผยแล้วครับว่าชาวไซย่าไม่สามารถหายใจได้ในอวกาศนะครับตอนที่โกคูเนี่ยกำลังจะไล่ล่าโมโรนะครับแล้วก็เบจิต้าเตือนไว้ว่านี่เจ้าคาคารอตแกอย่าออกไปข้างนอกนั้นชาวไซย่าไม่สามารถหายใจได้ในอวกาศก็พูดประมาณนี้แหละจึงทำให้ชาวไซย่านะครับไม่สามารถออกไปนอกอวกาศได้หลายต่อหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วทำไมบาดักมันสามารถออกไปได้ ก็ที่บาดักสามารถออกไปได้นะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีพลังสุดแสนเหินหาวมีความเก่งกาจใช้ลายไข่ทองคำไม่ใช่ขนาดนั้น แต่สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดนะครับตอนฉากที่ว่าบาดักเนี่ยไปต้านพลังกับฟรีเซอร์เออจะเรียกว่าต้านก็คงไม่ใช่เนาะเป็นว่าไปรับพลังกับฟรีเซอร์จริง ๆ แล้วบาดักนะครับแกไม่ได้ออกไปนอกอวกาศเว้ยตรงนั้นนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในส่วนของชั้นบรรยากาศ ตรงชั้นบรรยากาศนะครับยังมีอากาศได้หายใจอยู่นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามันก็ยังสามารถหายใจได้ถูกไหมล่ะครับจึงทำให้บาดักยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าอยู่ตรงนั้น ซึ่งถ้าบาดักออกไปกว่านี้นิดนึงนะครับออกไปนอกชั้นบรรยากาศแล้วเขาก็จะไม่สามารถหายใจได้แล้วก็จะตายนะครับกลายเป็นปุ๋ยในทันที จึงทำให้ชาวไซย่าพวกเขาไม่สามารถหายใจได้เมื่ออยู่นอกอวกาศ มาต่อที่เรื่องที่ สาม เผ่าพันธุ์ชาวไซย่าไม่ได้มีแค่เผ่าพันธุ์นักรบเท่านั้น พวกเราก็คงจะเคยคุ้นหูคุ้นตาหรือคุ้นชินนะครับที่เห็นชาวไซย่าเป็นเผ่าพันธุ์นักรบ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะสร้างพวกเขามาเพื่อเป็นนักรบหมดเลย แต่คุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่าจริง ๆ แล้วเผ่าพันธุ์ชาวไซย่ามันก็ยังไม่ได้มีแค่เผ่าพันธุ์นักรบเท่านั้น ถ้าใครนะครับได้ไปดูดราก้อนบอล Movie โบรลี่นะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยแหละว่า จริง ๆ แล้วเผ่าพันธุ์นี้ไม่ได้มีนักรบทุกคนยังมีนะครับหน่วยอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยวิจัย หน่วยวิทยาศาสตร์ หน่วยหมอนะครับหรือจะเป็นหน่วยซุ่มยิงนะครับคือมันไม่ใช่แบบว่าทุกคนจะเป็นนักรบ หรืออย่างกีเน่นะครับที่เป็นแม่ของโกคูยังเป็นคนดูดเนื้อเลยเอ้ยไม่ใช่เป็นคนขายเนื้อเลยนะครับซึ่งมันก็หมายความว่าชาวไซย่ามันมีอาชีพที่มันหลากหลายไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักรบในการไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ล้างดวงดาวนะครับเพื่อนำมาขายอย่างเดียว มันมีความหลากหลายนะฮะทางอาชีพ มาต่อที่เรื่องที่ สี่ ตำนานเกี่ยวกับซูเปอร์ไซย่าในตำนานถูกเปลี่ยนแปลงใน movie โบรลี่จริง ๆ แล้วนะฮะใน movie โบรลี่มันมีหลายเรื่องเลยนะครับถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเรื่องราวที่เรารับรู้ในอดีต ในอดีตเราเคยได้รับข้อมูลมาว่าฟรีเซอร์กลัวซูเปอร์ไซย่าในตำนานนะครับก็คือกลัวซูเปอร์ไซย่าหัวเหลือง แต่ว่าใน movie โบรลี่นะครับเขาก็ไม่ได้ตัดไปหรอกว่ากลัวซูเปอร์ไซย่าหัวเหลืองนะครับแต่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกลัวซูเปอร์ไซย่า God ในตำนาน ซึ่งซูเปอร์ไซย่า God ในตำนานนะครับก็เป็นเรื่องราวเมื่อ พัน ปีที่แล้วนะครับโดยคนนั้นน่ะชื่อว่ายาโมชินะครับซึ่งซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าซูเปอร์ไซย่าอยู่แล้วนะครับแต่การที่เขาแพ้ในตอนนั้นเป็นเพราะว่าเขาถูกรุมและถูกฆ่าตาย จึงทำให้นะครับเรื่องราวของดราก้อนบอลนะครับก็ถูกปรับเปลี่ยนไปนิดนึง แน่นอนแหละว่ามันก็เป็นตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับถ้าหากข้อมูลใหม่หรือเรื่องราวใหม่นะครับที่ทับซ้อนกับเรื่องราวเก่าเขาก็จะนับเรื่องราวใหม่นะครับมาเป็นเรื่องราวที่อัปเดตล่าสุดก็คือเรื่องราวปัจจุบันนั่นแหละครับ มาต่อที่เรื่องที่ ห้า หากเป็นลูกครึ่งชาวไซย่าแล้วล่ะก็จะมีความแข็งแกร่งมากกว่าชาวไซย่าปกติ หรือเอาง่ายๆนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ลูกแม่งต้องเก่งกว่าพ่ออยู่แล้ว ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งแล้วล่ะครับว่าหากลูกครึ่งชาวไซย่าได้ถือกำเนิดขึ้นมา พวกเขาเหล่านี้จะต้องมีพลังมากกว่าชาวไซย่าปกติก็คือมากกว่าพ่อของเขานะครับที่เป็นชาวไซย่าอย่างแน่นอนแล้ว เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นโกฮังเอยโกเทนเอยหรือว่าทรังนะครับพวกเขาเหล่านี้ ล้วนแต่แข็งแกร่งนะครับมากกว่าพ่อของเขานะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังพ่อของพวกเขาเนี่ยจะมีการฝึกซ้อมนะครับจนแข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าเอาแบบว่าเบสพื้นฐานแล้วพวกนี้เนี่ยมีพลังมากกว่านะจึงทำให้ผมไม่อยากจะคิดภาพเลยแหละครับถ้าหากโบรลี่มีลูกกับจีไลแล้วแล้วก็ลูกของเขาเนี่ยจะโคตรแข็งแกร่งมากแค่ไหนแค่พ่อเขานะครับยังแข็งแกร่งขนาดนี้ถ้าหากได้ลูกครึ่งเป็นลูกของจีไลแล้วเราก็จะต้องเป็นตัวเขียวๆเหมือนฮักหรือเปล่าวะเอาเป็นนั้นว่าจะต้องมีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าปกติอย่างแน่นอนมาต่อที่เรื่องที่หกเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าคือเผ่าพันธุ์นักรบแอบหลายคนก็คงจะบอกว่าจะบอกทำไมรู้อยู่แล้วเผ่าพันธุ์นี้ยังไงก็เผ่าพันธุ์นักรบใช่ครับทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าผมจะมาจำแนกละกันนะครับความแปลกประหลาดไปนะครับของชาวไซย่าเอาไปว่าเทียบกับมนุษย์ละกันว่ามีความแปลกยังไงและพวกเขานะครับทำไมถูกสร้างมาเพื่อเป็นเผ่าพันธุ์นักรบอย่างแรกเลยชาวไซย่านะครับพวกเขาไม่มีวันแก่เออจะเรียกว่าไม่มีวันแก่ก็คงไม่ใช่ละกันนะครับเป็นนั้นว่าเขาจะมีช่วงชีวิตในวัยหนุ่มที่ยาวนานกว่าปกติจึงทำให้นะครับเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหมาะสมมากๆที่จะเป็นนักรบแน่นอนแหละว่าเมื่อวัยหนุ่มมันยาวนานนะครับพลังวังชาก็ไม่ค่อยจะลดลงจึงทำให้พวกเขานะครับมีชีวิตในการที่เป็นนักรบได้ยาวนานนะครับสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะทำได้และพวกเขานะครับยังเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้นะครับที่เขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีจิตใจนะครับที่ชอบทางด้านการต่อสู้เป็นอย่างมากพวกนี้นะครับชอบมากเลยในการต่อสู้ในการฝึกซ้อมนะครับเป็นอะไรที่พวกเขาเนี่ยมีมาตั้งแต่กำเนิดและอีกทั้งชาวไซย่านะครับเมื่อเขาถูกกระทืบถูกกระทืบเนี่ยยิ่งถูกกระทืบมากเท่าไหร่นะครับและพวกเขาฟื้นมาจากความใกล้ตายมาได้แล้วแล้วก็พลังของพวกเขาก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างมหาศาลแต่ถ้าหากใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนบางทีแล้วเนี่ยพลังตรงนี้มันจะตันนะครับเอาง่ายๆนะพลังแฝงตรงนี้มันจะตันนะครับพวกโกคูหรือเบจิต้าจึงไม่สามารถเพิ่มพลังได้ด้วยวิธีนี้แล้วเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันแบบว่าใกล้ตายมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่เป็นนั้นว่าเผ่าพันธุ์นี้ถ้าหากจะเก่งขึ้นได้เร็วที่สุดนะครับต้องใกล้ตายนะครับแล้วก็กลับมามีพลังที่มันแบบว่าฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นนะครับพวกเขาก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดผู้หญิงในสเปคของชาวไซย่าจะต้องเป็นคนแบบไหนถ้าจะเอาตามคำพูดของผู้เฒ่าเต่าแล้วแล้วก็รสนิยมของชาวไซย่าก็จะแปลกนะฮะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเอออันนี้คือเรื่องดีใช่ไหมเนี่ยเป็นอันว่านะครับเผ่าพันธุ์ชาวไซย่ารสนิยมของเขานะครับจะแปลกไปนะครับจะไม่เหมือนนะครับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยโดยชาวไซย่านะครับเขาจะชอบผู้หญิงนะครับที่ไม่ได้อ่อนหวานนะครับจะต้องเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแน่วแน่นะครับมุทะลุนะฮะอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับอันนี้คือเป็นคำเล่าอ้างของเบจิต้านะครับอย่างเช่นนะครับตอนที่บลูมาอย่างเงี้ยอยากจะทำอะไรพี่แกก็ไปนะครับนั่นแหละเป็นรสนิยมที่ชาวไซย่าเป็นหรือรสนิยมอย่างจีจี้นะครับโอ้โหเป็นผู้หญิงแบบลุยอยากจะได้ผัวนะครับก็มาขอผัวถึงสถานที่แข่งขันเลยนี่แหละนะฮะรสนิยมชาวไซย่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยของโกคูมันเหมือนเป็นการมัดมือชกมากกว่านะแต่เป็นอันว่าเราก็ไม่ทราบจริงๆแล้วแหละว่าชาวไซย่านะครับจะมีรสนิยมยังไงนะครับแต่ก็เอาตามคำเล่าอ้างของเบจิต้าละกันแน่นอนแหละว่าเขาเป็นถึงเจ้าชายชาวไซย่านะครับเขาน่าจะรู้เรื่องนี้เนี่ยดีที่สุดเลยมาต่อที่เรื่องที่แปดชาวไซย่าทุกคนจะมีเซลล์ เอส เซลล์ เอส คืออะไรนะฮะหลายคนก็คงจะงงนะครับแน่นอนแหละครับว่าเซลล์ เอส นะครับเพิ่งมาถูกเปิดเผยภายหลังนะครับโดยอาจารย์โทริยาม่า โดยเซลล์ S นะครับเป็นเซลล์ที่อยู่ในตัวของชาวไซย่าทุกคนทุกคนนะครับจะมีมากจะมีน้อยเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยนะครับซึ่งเซลล์ S จะถูกกระตุ้นได้นะครับจากการที่ชาวไซย่าคนนั้นมีความโกรธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นสิ่งกระตุ้นเซลล์ S ได้หมดเลยการที่โกคูเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ครั้งแรกนะครับก็มาจากเซลล์ S ตรงนี้เลยและหลายต่อหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วพวกโกเทนทรังพวกนี้เนี่ยมันมีเซลล์ S มาจากไหนเยอะแยะล่ะอันนี้นะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยมานะครับแต่คิดว่าด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นลูกครึ่งชาวไซย่านะครับบวกกับว่าพ่อพวกเขานะครับเป็นชาวไซย่าที่เป็นซูเปอร์ไซย่าได้แล้วเมื่อเกิดมานะครับอาจจะมีเซลล์ S เนี่ยที่มันเยอะมากกว่าปกตินะครับจึงทำให้เจ้าพวกนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับมากยิ่งขึ้นสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ง่ายดายกว่ารุ่นพ่อๆของพวกเขามาต่อที่เรื่องที่ เก้า ชาวไซย่าชอบกินเนื้อมากกว่าสิ่งใด ซึ่งตรงนี้หลายคนก็คงจะไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับว่าชาวไซย่าเนี่ยเขาชอบกินอาหารอะไรใช่ไหมหลายคนนะฮะก็ไปมุ่งเน้นที่ว่าชาวไซย่าเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มันแดกเยอะเสเหลือเกิน แต่คุณรู้กันหรือไม่เลยครับว่าจริงๆแล้วชาวไซย่าส่วนใหญ่เลยนะครับพวกเขาเนี่ยจะชอบกินเนื้อเป็นอย่างมาก แน่นอนแหละว่าไม่ว่าจะเป็นโกคูนะครับไอเนี่ยตัวแดกเนื้อแน่นอนนะครับเบจิต้าเอยหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับหรือคาลิฟูล่านะครับจังหวะที่หกก็กินเนื้อด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบชอบกินเนื้อ หรืออย่างกิเน่ที่เป็นแม่ของโกคูนะครับยังเป็นคนขายเนื้ออีกคิดดูแล้วกันว่าชาวไซย่าเนี่ยมันชอบกินเนื้อมากแค่ไหนนะครับแต่จริงๆแล้วพวกเขาก็กินได้หลายอย่างนั่นแหละแต่เนื้อเนี่ยน่าจะเป็นของพิเศษสำหรับเขาเลย และมาที่เรื่องที่ สิบ เรื่องสุดท้าย ทรงผมของชาวไซย่าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ที่ผมหมายถึงเนี่ยคือชาวไซย่าพันธุ์แท้นะครับไม่ใช่ชาวไซย่าที่เป็นลูกครึ่งนะครับเพราะชาวไซย่าพันธุ์แท้ๆแล้วเนี่ยจะมีทรงผมเนี่ยที่แปลกๆไปนะครับไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องสักเท่าไหร่ และทรงผมของพวกเขานะครับจะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับเอาง่ายๆเลยนะเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยมันจะคงทรงผมไว้ที่ทรงเดิม ซึ่งมันจะช่วยในการต่อสู้หรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเป็นนั้นว่ามันเป็นกิมมิคละกันของชาวไซย่านะครับที่ทรงผมทรงเดิมต่อให้ไปฝึกไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับหนวดยาวเฟิ้มเลย แต่ทรงผมของพวกเขานะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับถ้าตั้งก็ตั้งแบบหล่อๆแบบนั้นเลยเอาเป็นนั้นว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะสำหรับเรื่องทรงผมพี่แก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิบเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับชาวไซย่าซึ่งแน่นอนแหละว่าบางเรื่องนะครับบางท่านก็ต้องรู้แหละถ้าใครติดตามดราก้อนบอลมาเรื่องพวกนี้นะครับบางเรื่องเนี่ยมันก็ค่อยๆเปิดเผยขึ้นมานะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะรู้สิบข้อ หรือบางคนนะครับจะรู้สัก ห้าหก ข้อนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่ารู้ข้อไหนบ้างนะครับหรือรู้กี่ข้อก็ลองคอมเมนต์มานะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยเป็นแฟนดราก้อนบอลจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เปิดเผยในอนิเมะหรือในมังงะทั้งหมดเลยก็อาจจะมีบางเรื่องนะครับที่อาจจะต้องไปค้นคว้านิดนึงนะถึงจะทราบได้นะครับอย่างพวกเรื่องเซลเอสอะไรพวกนี้ แต่ก็เป็นอันว่านะครับถ้าใครรับรู้เนี่ยเกินสักหกข้อเจ็ดข้อผมว่าคุณก็เป็นแฟนดราก้อนบอลตัวยงได้แล้วล่ะครับและเหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ เวลากดกระดิ่งนะฮะให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยหากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลย และใครนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผมก็จะไปศึกษาข้อมูลและไปดูว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า แน่นอนแหละครับว่าพวกคุณนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันที่ทุกคนเนี่ยอยากกำหนดเองได้เลย และ Facebook Fanpage ผม OverReview ก็ไปกดติดตามด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับขอบคุณนะที่กด Subscribe กันด้วย